ยินดีต้อนรับ เข้าสู่การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้ก็พบกับคุณครูนิติกรนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ เรื่องการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วน นะครับนักเรียนพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ข้อแรกเลยแบบฝึกหัดที่ 1.14 นะครับ ข้อที่ 1 2 หารเศษ5ส่วน2ครับ 2 หารเศษ5ส่วน2การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งนะครับตัวตั้ง คูณกับส่วนกลับของตัวหารนะครับ คูณกับส่วนกลับ เศษส่วนของตัวหารนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเราเรียกว่าตัวตั้งนะครับ นี้คือตัวตั้ง นี้ตัวตั้งนะครับอันนี้คือตัวหารอันนี้ตัวตั้งนะครับ ตัวตั้ง นี้ตัวหารครับ ตัวหารนี้เราต้องนะครับ วิธีการหารเศษส่วนเราต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนครับนักเรียน นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกับเศษส่วน จาก2หารเศษ5ส่วน2ก็กลายเป็น2นะครับคูณกับเศษ2ส่วน5นะครับ2เป็นจำนวนนับนะครับนักเรียนถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับส่วนของจำนวนนับจะมีส่วนเป็น1ครับ นะครับดังนั้นการคูณเศษส่วนนำเศษคูณเศษนำส่วนคูณส่วนหรือข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างนะครับถ้าตัดทอนได้ก็ตัดแต่ถ้าตัดทอนไม่ได้ก็จับคูณกันเลย นะครับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่าง นะครับ2คูณ2ส่วน1คูณ5ดังนั้นเศษส่วนข้อนี้ก็คือได้เศษ4ส่วน5ครับนักเรียนดังนั้นคำตอบของข้อที่1ก็คือเศษ4ส่วน5ครับ เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับการหารเศษส่วนนะครับ มาดูข้อต่อไปครับข้อที่2ครับ8หารเศษ3ส่วน7ครับ8หารเศษ3ส่วน7เหมือนเดิมนะครับการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำด้วยโดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับเศษส่วนของตัวหารนะครับคุณครูจะพูดย้ำซ้ำทวนให้นักเรียนฟังบ่อยๆนะครับนักเรียนได้จำได้นะครับ ดังนั้น8หารเศษ3ส่วน7 8เป็นจำนวนนับดังนั้นถ้าเขียนในรูปของเศษส่วนก็คือเศษ8ส่วน1ครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับอันนี้คือหารนะครับเปลี่ยนมาเป็นคูณตรงนี้ครับนักเรียน นะครับเศษ3ส่วน7เปลี่ยนเป็นเศษ7ส่วน3ตรงนี้ครับกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับ ดังนั้น เมื่ออยู่ในรูปของผลคูณแล้วก็นะครับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างนะครับหรือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน อันนี้ก็ได้เป็นเศษ7เศษ8คูณ7ส่วนด้วย1คูณ3ครับ ข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่าง8 7 56 3คูณ1ได้3ก็ได้เศษ56ส่วน3เศษ56ส่วน3มันเป็นเศษเกินครับนักเรียนเราจะไม่ตอบเศษส่วนในรูปของเศษเกินดังนั้นเราต้องทำให้เป็นอะไรก่อนครับจำนวนคละใช่ไหมฮะ เนี่ยคุณครูทำจำนวนคละให้ดูวิธีการทำจำนวนคละนะครับคุณครูเคยสอนมาแล้วนะครับในความรู้เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับแต่วันนี้ครูจะทวนให้ใหม่นะครับทวนให้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับนักเรียนจะได้มีความรู้ที่แม่นยำมากขึ้นการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ทำได้โดยนำส่วนไปหารเศษครับหรือนำข้างล่างไปหารข้างบนนะครับ นี้ครูก็นำ3ไปหาร56นะครับเอา3ไว้ข้างนอกเครื่องหมายหารยาว56อยู่ข้างในเครื่องหมายหารยาวครับนำ3ไปหาร5ก่อนครับ3หาร5ได้1ครั้งนะครับเพราะ3คูณ1ได้3หลังจากนั้นนำ5ลบ3ครับนักเรียน5ลบ3เหลือ2ครับ ก่อนที่จะหารต่อไปเรานะครับเราดึงตัวหลักถัดไปลงมาก่อนก็คือ6เราชัก6ลงมาครับมารวมกับ2นะครับก็จะเป็น26นำ3มาหาร26ครับ3หาร26ได้กี่ครั้งครับ ได้8ครั้งนะครับได้8ครั้งเพราะว่า3คูณ8ได้ผลลัพธ์เท่ากับ24ครับ ดังนั้นก็นำ26มาลบกับ24ครับ6ลบ4เหลือ2ดังนั้นนะครับเศษข้อนี้ก็คือเศษ2ครับ เมื่อเราหาร ยาวสำเร็จแล้วก็นำ รูปแบบของการหารยาวนะครับมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างใช่ไหมครับยังจำได้นะครับข้างบนเอาไว้ตรงกลางนะครับ ข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับ2นะครับ2มันอยู่ข้างล่างนะครับเอาไว้ข้างบนถูกไหมครับข้างบน ข้างบนคือ18ครับเอาไว้ตรงกลางครับเอาไว้ตรงกลาง ส่วนตัวหารนี้3เป็นตัวไปหาร56ก็เลยเอาไว้ข้างล่างสุดครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะครับได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วคำตอบก็คือ จำนวนเต็ม18เศษ2ส่วน3นะครับหรือ18เศษ2ส่วน3ครับนักเรียน ผ่านแล้ว2ข้อนะครับ ดูข้อต่อไปเลย ข้อที่3ครับ6หารเศษ6ส่วน11ครับ6หารเศษ6ส่วน11นะครับการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับเศษส่วนของตัวหารครับ ดังนั้น 6 หารเศษ6ส่วน 11 ก็จะได้เป็นนะครับ6เป็นจำนวนนับถ้าเขียนในรูปเศษส่วนก็คือเศษ6ส่วน1ครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษดังนั้นนะครับเศษ6ส่วน11ก็เลยกลายมาเป็นนะครับกลายมาเป็นเศษ11ส่วน6ครับ เมื่ออยู่ในรูปของผลคูณเศษส่วนแล้วก็นำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับหรือข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างแต่ถ้าตัดทอนได้นะครับให้ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับข้างล่างตัดข้างบนนะครับข้างล่างตัดข้างบนหรือข้างบนตัดข้างล่างได้นะครับ ดังนั้นนะครับตอนนี้6สามารถตัด6ได้คุณครูก็เลยตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ6ตัด6เหลือ1นะครับเมื่อตัดเสร็จแล้วก็จับคูณกันเลยครับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างข้างบนตอนนี้มี1นะครับมี1กับ11ส่วนข้างล่างมี1กับ1ครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น1คูณ11ได้11 1คูณ1ได้1ก็ได้เป็นเศษ11ส่วน1ครับ เศษ11ส่วน1นะครับเศษส่วนถ้ามีส่วนเป็น1ก็คือจำนวนนับนั่นเองนะครับเวลาตอบเราจะไม่เขียนในรูปของเศษส่วนนะลูกนะดังนั้นเราจะตอบเป็นเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือ11นั่นเองครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตอบ11ครับ ข้อต่อไปครับผม ข้อที่4ครับ9หารเศษ4ส่วน3ครับ9หารเศษ4ส่วน3นะครับ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับนะครับที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนของตัวหาร นะครับ ดังนั้น9หารเศษ4ส่วน3ก็สามารถแสดงวิธีทำได้โดย9เป็นจำนวนนับนะครับ9เป็นจำนวนนับเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับก็ได้เป็นเศษ9ส่วน1การหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครับ ดังนั้น ก็จะได้เป็นเศษ9ส่วน1คูณกับเศษ3ส่วน4ครับ อันนี้ตัวหารนะครับเปลี่ยนเป็น ส่วนกลับของนะครับเศษ4ส่วน3เปลี่ยนเป็นเศษ3ส่วน4เมื่ออยู่ในรูปของผลคูณเศษส่วนแล้วก็เราก็นำเศษคูณเศษนำส่วนคูณส่วนได้เลยนะครับหรือข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่าง จากข้อนี้นะครับเศษ9คูณ3ส่วน1คูณ4ครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น9 3 27 1คูณ4ได้4นะครับได้เป็นเศษ27ส่วน4ครับ เศษ27ส่วน4เป็นเศษเกินครับเราจะไม่ตอบนะครับเศษส่วนในรูปของเศษเกินเราต้องเอาไปทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อนนะครับ โดยนำข้างล่างไปหารข้างบนนะครับในที่นี้ก็คือนำ4ไปหารกับ27นะครับโดยใช้วิธีการหารยาวนั่นเองนะครับโดย4อยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาวและ27อยู่ข้างในเครื่องหมายหารยาวนำ4ไปหาร27ได้กี่ครั้งครับ4หาร27ได้กี่ครั้ง ได้6ครั้งนะครับได้6ครั้งเพราะว่านะครับ4คูณ6ได้เท่ากับ24ครับ หลังจากนั้นนำ27มาลบกับ24นะครับนักเรียนนะครับ เวลาลบนำเริ่มลบจากหลักอะไรครับหลักหน่วยนะฮะ ดังนั้นก็เป็น7ลบ4เหลือ3นะครับในข้อนี้เหลือเศษ3เมื่อ หารยาวสำเร็จแล้วนำรูปแบบของการหารยาวมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละโดยนะครับข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับนักเรียนร้องเป็นเพลงเลยครับ ถ้าร้องเป็นเพลงจะจำเนื้อเพลงได้นะ ข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะได้เป็น จำนวนเต็ม6นะครับนี่คือข้างบนนะครับเอาไว้ตรงกลาง ข้างล่างนะครับเอาไว้ข้างบน ตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็ได้เป็นนะครับจำนวนเต็ม6เศษ3ส่วน4ครับ ผ่านไปแล้ว4ข้อนะครับเป็นไงครับ นักเรียนตรวจไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับจะได้รู้นะครับเหมือนการทบทวนอีกรอบนึงนะครับนักเรียนจะได้เข้าใจและเรียนเก่งขึ้นครับ ไปข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปข้อที่5ครับ16หารเศษ8ส่วน9ครับ16หารเศษ8ส่วน9การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณกับเศษส่วนนะครับคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนของตัวหารนะครับ ดังนั้นนะครับ16เป็นจำนวนนับเขียนในรูปเศษส่วนก็เป็นเศษ16ส่วน1ครับการหารเศษส่วนทำได้โดยเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนของตัวหารนะครับกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็นเศษ16ส่วน1คูณกับ เศษ9ส่วน8ครับ การคูณเศษส่วนนะครับนำเศษคูณเศษนำส่วนคูณส่วนหรือข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างแต่ถ้าสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นักเรียนก็ต้องตัดทอนนะครับโดยนำข้างล่างไปตัดข้างบนนะครับหรือข้างบนตัดข้างล่าง นะครับอย่างในข้อนี้นะครับเราสามารถนะครับ นำ8ไปหารหรือไปตัดกับ16ได้นะครับ8ตัด8เหลือ1 8ตัด16เหลือ2ครับ หลังจากนั้นเราก็มาพิจารณาครับตอนนี้ข้างบนเหลือ2กับ9ข้างล่างเหลือ1กับ1นะครับถ้าเหลือ1กับ1ก็แสดงว่านะครับต่ำที่สุดแล้วนะครับ เมื่อได้ เสร็จแล้วเราก็จับคูณกันเลยครับข้างบนคูณข้างบนนะครับ2คูณ9เป็น18ข้างล่าง1คูณ1ได้1นะครับเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากับ1เราก็เรียกว่าจำนวนนับนั่นเองดังนั้นคำตอบข้อนี้นะครับก็ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเท่ากับ18ครับนักเรียน ข้อต่อไปนะครับข้อที่6ครับ ข้อที่6 14หารเศษ6ส่วน5 14หารเศษ6ส่วน5ครับ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วน กับเศษส่วนของตัวหารนะครับ ดังนั้นตัวตั้งก็คือ14ครับ14เป็นจำนวนนับถ้าเขียนในรูปเศษส่วนก็ได้เป็น14ส่วน1ครับ เศษ14ส่วน1นะครับการหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษของตัวหาร ก็จะได้เป็น14ส่วน1คูณกับเศษ5ส่วน6ครับ เมื่ออยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนแล้วเราก็นำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนครับแต่ถ้าตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เราก็นำตัวเลขมาตัดนะครับโดยตัดข้างล่างกับข้างบนนะครับ ข้างบนมี14กับ5ครับข้างล่างมี1กับ6นะครับ14เป็นจำนวนคู่6เป็นจำนวนคู่ดังนั้นตัวเลขที่หารจำนวนคู่ได้ลงตัวก็คือ2นะครับคุณครูก็เลยนำ2มาหาร6และ14ครับ2หาร6เหลือ3ครับ2หาร14เหลือ7ครับ พิจารณาตัวเลขตอนนี้ข้างบนเหลือ7กับ5ข้างล่างเหลือ1กับ3ครับ3ไม่สามารถไปหาร7กับ5ได้ดังนั้นเราก็จับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างได้เลย นะครับตอนนี้ข้างบนก็7คูณ5เท่ากับ35ข้างล่าง1คูณ3ก็ได้3นะครับก็ได้เป็นเศษ35ส่วน3เศษ35ส่วน3มันคือเศษเกินนะครับคือเศษเกินเราต้องนำ ไปเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละโดยการหารยาวก่อนนะครับโดยการนำ3ไปหารกับ35ครับ คุณครูนำ3ไปหาร35นะครับ โดยนำ3ไปหาร3ก่อนครับ3หาร3ได้1ครั้งนะครับเพราะ3คูณ1ได้3หลังจากนั้นลบกันครับ3ลบ3เหลือ0นะครับแล้วก็ชัก5ลงมา ต่อไปนำ3มาหาร5ครับ3หาร5ได้1ครั้งครับ3คูณ1ได้3ก็นำ5ลบกับ3ครับ5ลบ3เหลือ2นะครับดังนั้นเศษข้อนี้ก็คือเหลือเศษ2เมื่อหารยาวเสร็จแล้วนำรูปแบบการหารยาวมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับ โดยร้องเป็นเพลงยังจำได้ไหมครับ ข้างล่างเอาไว้ข้างบน ข้างบนเอาไว้ตรงกลาง ตัวหารเอาไว้ข้างล่าง ดังนั้นนะครับเศษ 35 ส่วน 3 เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เป็นจำนวนเต็ม 11 เศษ 2 ส่วน 3 ครับนักเรียน ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบนะครับ 11 เศษ 2 ส่วน 3 ครับ ข้อต่อไปครับผมข้อที่ 7 แล้วครับ ข้อที่ 7 ครับนักเรียน 18 หารเศษ 12 ส่วน 16 18 หาร 12 ส่วน 16 ครับ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับเศษส่วนของตัวหารนะครับ 18 คือจำนวนนับเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็เป็น 18 ส่วน 1 การหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับของตัวหาร ดังนั้น 18 หาร 12 ส่วน 16 ก็เขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เป็น 18 ส่วน 1 คูณกับ 16 ส่วน 12 เมื่ออยู่ในรูปผลคูณแล้วนะครับ ก็นำข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่าง แต่ถ้าตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ต้องหาตัวเลขมาตัดทอนก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอย่างในโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นเศษ 18 คูณกับ 16 ส่วน 1 คูณกับ 12 ครับ ข้อนี้คุณครูจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับ โดยนะครับนำ6มาหาร 12 ครับ 6 หาร 12 เหลือ 2 นะครับ แล้วก็ 6 หาร 18 ครับ เพราะ 6 หาร 16 ไม่ได้ก็เลยไปหาร 18 นะครับ 6 หาร 18 เหลือ 3 ครับ ตอนนี้ข้างบนเหลือ 3 กับ 16 ข้างล่างเหลือ 1 กับ 2 พิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับ 16 และ 2 เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมครับ 16 และ 2 เป็นจำนวนคู่ ดังนั้น 2 สามารถหารจำนวนคู่ได้ลงตัว คุณครูก็จะนำ2มาหารอีกครั้งหนึ่งครับ โดย 2 หาร 2 เหลือ 1 ครับ และ 2 หาร 16 เหลือ 8 นะครับ ตอนนี้ตัวส่วนเป็น 1 หมดแล้ว แสดงว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วครับ แล้วก็จะเป็นจำนวนนับด้วยข้อนี้นะครับ ข้างบน คูณข้างบน ข้างล่างคูณข้างล่าง ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น3คูณ8เท่ากับ 24 ครับ1คูณ1ได้ 1 ก็จะได้เป็นเศษ 24 ส่วน 1 เศษ 24 ส่วน 1 เศษส่วนที่มีส่วนเท่ากับ 1 นั่นก็คือจำนวนนับครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ตอบเท่ากับ 24 ครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อที่ 8 แล้วนะครับ ข้อที่ 8 ครับ 15 หารเศษ 10 ส่วน 12 ครับ 15 หารเศษ 10 ส่วน 12 การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะครับทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้ง คูณกับส่วนกับเศษส่วนของตัวหารนะครับ ดังนั้น 15 หาร 10 ส่วน 12 ก็เขียนให้อยู่ในรูปของนะครับการหารเศษส่วนก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษของตัวหาร ก็จะได้เป็นเศษ 15 ส่วน 1 คูณกับเศษ 12 ส่วน 10 ครับ เมื่ออยู่ในรูปของการคูณก็คือผลคูณเศษส่วนแล้วก็จับเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน หรือข้างล่างตัดข้างบนข้างบนตัดข้างล่างครับ เพื่อทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำข้อนี้นะครับคุณครูนำ5มาหาร 10 นะครับ5หาร 10 เหลือ 2 และ 5นำไปหาร 15 ครับ 5หาร 15 เหลือ 3 พิจารณาตัวเลขตอนนี้ข้างบนมี 3 นะครับ มี 3 และ 12 ครับ ส่วนข้างล่างมี 2 ครับ 12 และ 2 เป็นจำนวนคู่นะครับ 12 และ 2 เป็นจำนวนคู่แสดงว่า 2 หารได้อีก คุณครูก็เลยนำ2มาหารนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่าง 2 หาร 2 เหลือ 1 2 หาร 12 เหลือ 6 ครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อพิจารณาแล้วตัวส่วนตอนนี้เหลือ 1 กับ 1 นะครับ แสดงว่าเป็นเศษส่วนที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ และก็เป็นจำนวนนับด้วย ดังนั้นเราก็จับข้างบนคูณข้างบนและข้างล่างคูณข้างล่าง ข้างบน3คูณ6เป็น 18 ข้างล่าง1คูณ1ได้ 1 ก็จะได้เป็นเศษ 18 ส่วน 1 ครับ เศษส่วนที่มีส่วนเท่ากับ 1 ก็คือจำนวนนับนะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เป็นตอบเท่ากับ 18 ครับนักเรียน นะครับ นะครับ สำหรับแบบฝึกหัดที่ 1.14 นะครับ เรื่องการหารนะครับจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะครับ คุณครูก็จบเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมนะครับ กลับไปตรวจกับแบบฝึกหัดของตัวเองนะครับ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูตั้มสวัสดีครับ